สามก๊ก ฉบับวณิพก ตอนที่ 33 จิวยี่ผู้ถ่มน้ำลายรดฟ้าตอนที่ 19แต่ว่าที่แท้แล้ว จิวยี่ก็ไม่ได้งมโข่งต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ซะจนไม่ลืมหูลืมตา เขาต้องไปชุมนุมทัพเพื่อประโยชน์แก่การพิทักษ์รักษาแคว้นหวูที่เมืองชะสองกุนก็จริง แต่ความที่หวั่นระแวงอยู่เสมอ ว่าวันหนึ่งเล่าปี่คงได้คิด และจะพยายามดิ้นหนีออกจากหลุมโจรไป จึงวางทหารหน่วยพิเศษ มีหน้าที่กักด่านอยู่บนเส้นทางเดียวที่เล่าปี่ จะหาช่องหนีมาลงทะเลไว้หน่วยหนึ่ง แล้วยังวางม้าเร็วไว้อีกหมวดหนึ่ง เพื่อสำหรับสอดส่องความเคลื่อนไหว ภายในนิวาสถานของเล่าปี่ และส่งข่าวที่เห็นผิดในตาไปให้รู้อยู่เนืองๆ ฉะนั้นพอเขยสำคัญแห่งแคว้นหวู ออกเดินทางเป็นขบวนไม่ชอบกล ม้าเร็วก็ห่อแนบข้ามเมืองเอาข่าวมารายงานทันที เสือสำอางแห่งซีเสง จึงสั่งเคลื่อนขบวนเรือรบจำนวนมากออกท่องนาทีโดยด่วน เพื่อจะปิดทะเลไว้ซะก่อนที่เล่าปี่จะกระเดือกมาถึงฝั่งได้ แต่ขบวนเรือมหึมาถึงจะรีบมาอย่างด่วนจีที่สุดแล้ว ก็ยังไปช้าเสียเวลา เหมือนถูกถ่วงอยู่ในตอนที่ม้าเร็วต้องห่อข้ามเมือง เล่าปี่จึงหนีมาถึงฝั่งและลงเรือได้ก่อน และเหลียง พอเห็นใบเรือขาวสะพรึบเต็มท้องน้ำแยงซีเกียงมาลิบลิบ ก็รู้ว่า กงจินเสือทะเลกำลังท่องคลื่นมา เรือเล็ก20 ลำของตน จะหนีกองเรือใหญ่นั้นไม่พ้นเป็นแน่แล้ว ก็สั่งเบนหัวพาหนะในขบวนของตนพุ่งเข้าฝั่ง ใช้ประโยชน์จากม้าในขบวนของเล่าปี่ที่ลำเลียง รีบหนีต่อไป เมื่ออยู่กับหลังม้าบนภาคพื้นธรณีเช่นนี้ ฝ่ายหนีก็มีโอกาสจะไม่ให้ฝ่ายไล่เห็นได้ง่ายดาย แต่เหลียงก็เอาหลังเขาและเล่าปี่ รวมทั้งเลดี้ซุนไว้ให้จิวยี่เห็นอีก เพื่อจะล่อให้บุคคลผู้หนักต่อความอาฆาตมาตร้าย ไล่ไปตามทางที่เขาตั้งใจไว้ การที่ฝ่ายหนีเคลื่อนไปอย่างทองไม่รู้ร้อน ยั่วให้ฝ่ายไล่เกิดอารมณ์อันมุมานะ ทั้งที่เคลื่อนกองเรือมาโดยด่วน มีม้าติดมาไม่กี่ตัว นับว่ากำลังรบไม่เหมาะสำหรับจะพันตูสู้กับใครในทางบกก็ดี แต่จิวยี่ ก็พยายามรวบรวมม้าที่ติดเรือมาตามมีตามได้ แล้วก็กวดฝ่ายหนีล่วงหน้าไปก่อน โดยไม่ลดความพยายามเหมือนกัน แต่ครั้นล่วงเข้ามาทางแคบแห่งหนึ่ง หูจิวยี่ ก็ได้ยินเสียงเพลงศึกร่ำรัวขึ้นเป็นเพลงรบ ชายฉกรรจ์จำนวนมากพร้อมด้วยอาวุธครบมือโผล่ออกมาจากราวป่าและดากันเข้ามา หัวหน้าของชายฉกรรจ์หน่วยนั้น มีลักษณะพิเศษที่เห็นหนเดียวก็จำได้ คือร่างใหญ่และสีหน้าแดงคล้ำ เหลียงหนีล่อมาช้าๆ ก็เพื่อเชิญจิวยี่เข้ามาพบกวนอู แต่เป็นการเชิญมาพบที่มิใช่เพื่อรับขวัญหากเป็นเรื่องข่มขวัญกันอย่างรุนแรงที่สุด จิวยี่พยายามหนีจากการตามอันไม่ลดละของกวนอูอย่างที่เรียกว่า หนีเอาตัวรอดแท้ๆ คือไม่ยอมเข้าปะทะด้วยเลย จนกระทั่งเมื่อหนีกลับมาถึงเหล่าผู้บังคับกองรบและกำลังผู้คนหน่วยใหญ่ของตน ที่เดินเท้าสมทบขึ้นไปทันแล้ว จึงได้หันเข้าปะทะกับกวนอูใหม่ ซึ่งณที่นั้น ทหารบูก็ถูกฆ่าตายลงเป็นเบือและพากันแตกยับระยำถอยกลับมา นายพลอุยกายกับฮันตงพร้อมด้วยทหารที่ยังเหลือในเรือ ต้องขึ้นไปสมทบ จึงรบแก้กันรอดขึ้นมาถึงชายฝั่ง และป้องกันกวนอูให้หยุดยั้งการติดตามได้ จากชายฝั่ง มองไปตามหนทาง ที่ค่อนข้างจะขนานกับฝั่งน้ำขึ้นไปยังเนินสูงลูกหนึ่ง จิวยี่ก็พบภาพที่บาดตาบาดใจอย่างสุดแสนที่จะทนทาน นั่นคือภาพของเล่าปีกับเลดี้ซุน พร้อมด้วยคนใช้ที่ล้วนแต่เป็นหญิง หยุดยืนชี้ชวนกันดูผลการปะทะระหว่างทหารของตนกับของกวนอู อารมณ์อันทนงศักดิ์รักเกียรติเมื่อกระทบภาพนี้ ก็เหมือนเดินกรรมฐานเมื่อกระทบวาบวับเข้ากับประกายไฟ หันไปออกปากสั่งให้เข้าปะทะ เพื่อจะแหวกกองทหารของกวนอูไปให้ถึงตัวเล่าปี่ให้จงได้ แต่นายพลกายค้านไว้ว่า ทหารเราไม่ได้มีม้าขี่ ทหารเขามีม้าครบตัวคน เห็นจะสู้กวนอูไม่ได้ คำของนายพลผู้นี้ถูกต้อง ทำเอาต้องยั้งคิด ตัวไม่ควรจะหักหานเอาแต่ใจ ให้ไพร่พลพากันฉิบหายล้มตาย เหมือนพาแมลงเม่าไปเข้ากองไฟ แต่อนิจจา ภาพคนที่ยืนอยู่บนเนินนั่นอันใดเล่า มิใช่ตัวได้ตั้งพิธีล่อปลาร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเลได้แล้วแต่คู่ขันของตัวกลับเรียกเอากลับไป มิหนำ ให้ปลาร้ายนั้น ยังคาบทั้งเบ็ดทองและเหยื่อทิพย์ไปเสียด้วยดอกหรือ ซึ่งนี่คือ เครื่องหมายของความปราชัยพ่ายแพ้ อันหมดทางที่จะลบให้เลือนจางได้เลยแค้นคนผู้หนึ่งว่าเป็นสูงสุดแล้ว แต่เมื่อรื้อคิดเข้าไป ก็ยังไม่แค้นเหมือนที่แค้นตัวเอง การเสียเลดี้ซุนครั้งนี้ ทำให้เล่าปี่เข้ามาเป็นเขยของแคว้นหวูโดยแท้ ซึ่งผลของมันก็คือการเสียเก่งจิ๋วอย่างหลุดลอยสนิท โอ้นี่ตัวกูจะกลับไปดูหน้าซุนกวนได้ฉันใด ดวงใจซึ่งเปี่ยมด้วยการหยิ่ง ในอันที่จะรักษาเกียรติของตนเองถามตัวเองชะนี้แล้ว ก็ร้าวระทมอย่างสาหัสขึ้นไปอีกในบัดดล พิษเก่าทันซึ่งไม่หายสนิท และกลายเป็นโรคร้ายประจำตน ก็ประสมซ้ำกำเริบซ่านขึ้น หงายตึงลงไปทั้งที่กำลังยืน เป็นอันว่า กงจินผู้ทรงสง่าหน้าเกรงขามเมื่อยามญาตรากองเรือออกจากชะสองกุน ก็คืนสู่ชะสองกุน ในฐานที่เป็นร่างอันสลบสลายไม่ได้สติร่างหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ความบอบช้ำทางใจซึ่งควรจะต้องประคบประหงมกันอีกนานนี้ ก็กระเตื้องขึ้นรวดเร็วกว่าที่ควร ทั้งนี้ โดยได้รับตราตั้งออกมาจากจักรพรรดิเฮียนเต้ ให้ไปครองเมืองลำกุน จริงอยู่ตำแหน่งแต่งตั้งจากพระเจ้าเฮียนเต้ในสมัยนี้ ไม่สู้มีประโยชน์ในผลอันแท้จริงของมันก็จริง และผู้ที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้ง ถ้าไม่มีกำลังทหารอันเป็นส่วนสัตว์ของตนหนุนหลัง จนสามารถจะขับไล่พวกนักเลงโตประจำถิ่นคือพวกฟิวดัลลอร์ดที่ครอบครองแดนดินถิ่นนั้นอยู่แล้ว ก็ได้ครองแต่ตราที่ส่งมาจากเมืองหลวง แต่หาได้ครองบ้านเมืองนั้นจริงๆไม่ แต่ถึงกระนั้นประเพณีนิยมของชนจีนยุคนั้น ใครใดได้แต่งตั้งเป็นขุนนางมาแต่พระจักรพรรดิเมืองหลวง ก็ถือเป็นสิริสง่าแก่ตนและตระกูลวงอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะจิวยี่ในกรณีนี้ ก็อิ่มอกกว่าคนอื่นทั้งสิ้น ไม่ใช่เพราะตัวเป็นผู้ได้ตำแหน่งแต่งตั้งจึงอิ่มเอิบในยศศักดิ์ หากเขาถือว่าตำแหน่งที่เขาได้รับนี้ มันทำให้เขามีสิทธิ์ ที่จะเจรจากับเล่าปี่ถึงเรื่องลำกุนซึ่งเล่าปี่ครอบครองอยู่ โดยอ้างว่าเป็นมรดกเดิมของเล่าเปียว จิวยี่จึงบอกไปยังซุนกวนว่าให้ใช้โลซกลองไปเกงจิ๋ว ฟังเสียงขงเบ้งกับเล่าปี่ดูอีกทีหนึ่งก่อน หากไม่เป็นที่ตกลงกันได้เขาก็จะใช้กำลังทหารในมือของเขาเป็นเครื่องตัดสินข้อพิพาทครั้งนี้ ซึ่งซุนกวนก็เห็นด้วย และให้โลซกออกเดินทางไปทวงเกงจิ๋วอีกครั้งทันที พอข่าวว่าสำนักจักรพรรดิเทียนเต้ แต่งตั้งเขยน้อยของท่านเกียวก๊กโลให้เป็นผู้ครองลำกุนแพร่สะพัดมาถึงเกงจิ๋ว เหลียงก็วินิจฉัยความไหวตัวอันนี้เป็นอย่างถูกต้องต่อเหตุการณ์ว่า นี่คือความคิดโจโฉ ที่จะหนุนให้จิวยี่ทนงใจ และใช้สิทธิ์ในตำแหน่งใหม่เข้าทวงถามลำกุน จนอาจจะเกิดเป็นข้อพิพาทแตกร้าวกับเล่าปี่ ซึ่งเป็นผลดีแก่โจโฉ และแล้ว เหลียงก็วินิจฉัยข่าวเดินทางมาของโลซก ว่าเห็นจะเป็นความคิดของซุนกวนกับจิวยี่ ให้มาทวงเมืองเกงจิ๋วเป็นมั่นคง ต่อจากนี้ ขงเบ้งก็มอบวิธีที่จะรับรองโลซก ให้เล่าปี่รู้ตัวไว้ว่า แม้โลซกมาหาท่านพูดจาขึ้นเรื่องการเมืองเกงจิ๋ว ท่านอย่าได้ตอบโต้ประการใด ทำเป็นร้องไห้สะอึกสะอื้นจงหนัก ข้าพเจ้าจะพูดจาแก้ไขเอง ด้วยการเสี่ยมสอนกันไว้อย่างนี้ จึงในท่ามกลางความตกใจว่าเอ๊ะนั่งพูดกันอยู่ดีๆที่เล่าปี่เกิดสะอึกสะอื้นปริเวทนาการสยกใหญ่ยกโตนั้น โลซก ก็ได้พบขงเบ้งซึ่งเพิ่งออกมาจากข้างในประหนึ่งว่าโดยเผอิญ แต่ไม่ได้ประหลาดใจเลย ที่เห็นเจ้าขุนมูลนายของเขาอยู่ในกิริยาอาการนั้น เขาเป็นแต่ทอดถอนใจโดยอิดโรย ดั่งว่า ได้พบเห็นความเศร้าโศกปริเทวะเช่นนี้มาเสียจนเป็นของเคยชิน และกลับตั้งคำถามเอาว่า โลซกรู้ไหม ว่าที่มาควิสของเขาร้องไห้นี้เพราะเหตุสิ่งใด เมื่อโลซกตอบว่าไม่รู้ เจ้าหนุ่มชาวเขาโง่ลังกังก็รับว่า จะเล่าให้ฟังซะเอง ดังนั้นทุกข์ใหญ่ที่หมกไหมอยู่ในหัวอกของเชื้อพระวงศ์ผู้เร่ร่อน ก็ถูกระบายถ่ายทอดออกมาจากคนสนิทอย่างควรจะเชื่อถือได้ ว่าเป็นผู้รู้เรื่องราวเค้ามูล อันที่จริง เหลียงเล่าด้วยน้ำเสียงที่พลอยโหยลาห้อย ไปกับโชคเคราะห์ของเจ้านายแห่งเขา กล่าวคือคำมั่นสัญญาเดิมที่ว่าเล่าปี่จะไปตีแคว้นสฉูตะวันตกให้ได้แล้วก็จะคืนเกงจิ๋วนั้น คำมั่นสัญญาอันนี้ คือบ่วงที่กำลังจะรัดคอเล่าปี่ให้จำตาย ด้วยบัดนี้ความประจักษ์ขึ้นว่า ผู้ครองแคว้นสฉูปัจจุบันไม่ใช่ใครที่ไหน คือเล่าเจี้ยง ซึ่งไม่ใช่สักแต่ว่าถือแซ่เล่า อันเป็นสกุลใหญ่ซึ่งอาจมีผู้รวมกันเป็นจำนวนมาก โดยแทบไม่เกี่ยวดองกันเลย แต่เล่าเจี้ยงผู้นี้ ดูตามสายลำดับเครือญาติประจำสกุลแล้ว ก็นับได้ว่าเป็นน้องที่ใกล้ชิดกับเล่าปี่มากทีเดียว กองทัพของเล่าปี่เคลื่อนเข้าไปสู่แคว้นสฉูเพียงก้าวหนึ่ง ก็ย่อมจักได้ชื่อว่าแย่งสมบัติญาติ ซึ่งการเสียชื่อในกรณีนี้ สำหรับนามอันเป็นที่กระเดื่องเกียรติของบุคคลอย่างเล่าปี่ ซึ่งมีชีวิตก็ถือว่าเทียบเท่ากับตายแล้วดีๆนี่เอง เล่าปี่จะเหยียบแคว้นสฉู ก็ก้าวเข้าไปไม่ได้ จะหยุดอยู่กับเกงจิ๋วนี่หรือ ก็กลัวซุนกวนจะขัดเคืองว่าผิดสัญญา ครั้นจะคืนเกงจิ๋วโดยไม่ได้บ้านเมืองในแคว้นสฉู ก็จะเลยกลายเป็นบุคคลก๊กที่ไม่มีถิ่นที่อาศัย ลูกและเมียซึ่งเป็นน้องของซุนกวน ก็จะต้องตกระกำลำบากไปตามกัน เหตุฉะนี้นายเราจึงร้องไห้ เหลียงสรุปให้ท่านทูตผู้ใหญ่ของซุนกวนฟัง โลซกคนซื่อ ตกที่นั่งคนเก็บเงินค่าเช่าใจบุญ ที่ไปเก็บเจอห้องที่ผู้เช่ากำลังร้องไห้กันกระจองงอแง เกิดหัวใจเคลื่อนคล้อยไปทางสงสาร ถึงกับยอมเอาตัวเองเข้าบรรจุในตำแหน่งเป็นคนปลอบเล่าปี่ว่า มาคิดหาหนทางออกกันให้ดีๆก่อน อย่าร้องไห้วุ่นวายไปเลย ขงเบ้งจึงถือเอาโอกาสอันนี้ ขอร้องวิงวอนว่าทางที่เหลืออยู่สำหรับทางออกอีกทางเดียวนั้นไม่มีอะไรดีกว่าเสี่ยงเอาด้วยผลซื่อผลสัตย์แล้ว ขอให้โลซก ซึ่งก็เห็นใจในความทุกข์ร้อนอันนี้แจ่มชัดอยู่เต็มอก ได้โปรดนำเอาความทุกข์ร้อนอันนี้ไปแจ้งแก่ซุนกวนตามจริงด้วยเถิด เมื่อเห็นโลซกยังลังเลอยู่ ขงเบ้ง ก็อ้างเอาความที่เกี่ยวดองกับฐานญาติเขยอันสนิทสำทับถึงว่า ความไม่ต้องระเหเร่ร่อนของเล่าปี่นั้น ที่แท้ ก็คือความไม่ต้องระเหเร่ร่อนของเลดี้ซุนน้องสาวของซุนกวนนั่นเอง วิธีเจรจาของเหลียงชะนี้ จึงทำให้ทูตกังตัง กลับไปในฐานะเป็นทูตอันแท้จริงของเกงจิ๋วด้วยเหมือนกัน จิวยี่ตบอกผาง ในเมื่อโลซก แวะที่ชะสองกุนเข้ามารายงานให้รู้ซะก่อน จิวยี่ว่า เรื่องใจบุญสงสารคนไม่เข้าท่านี้ อย่าหอบเอาไปเจรจากับซุนกวนให้ถูกตำหนิเสียผู้ใหญ่เสียเลย จงใช้ความอุตสาหะเดินทางกลับไปเกงจิ๋วอีกครั้งดีกว่า เพื่อทำการแก้ตัวให้สำเร็จ จะได้พ้นความขายหน้าจากซุนกวนและบรรดาที่ปรึกษาทั้งปวง และในการที่จะให้ย้อนกลับไปครั้งนี้ จิวยี่กล่าวว่า ตนเกิดความคิดอันหนึ่งขึ้น ซึ่งแน่ใจว่า จะได้เกงจิ๋วคืนเป็นการล้างแค้นล้างอายหนหลังๆได้หมดสิ้นทีเดียว